유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래
สวัสดีครับ ส่งงานติดตั้งนะครับ Android Highspec ตัว Snapdragon RAM 4 ROM 64 นะครับ ก็ใน Pajero 2020 รถน้องงามนะครับ มาติดตั้งที่หน้าร้าน ภาพออกจอเพดานเช่นกันนะครับ ในโหมด HDMI ตอนนี้เล่น YouTube ที่เป็น YouTube ไม่มีโฆษณา ระบบ control พวงมาลัยทุกอย่างใช้งานได้ตามเดิมนะครับ จอแสดงผล เกียร์ถอย กล้องหลังตัดขึ้นนะครับ มีฝาท้ายเปิดอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝาท้ายให้ดู นะครับ กล้องถอยหลังใช้ได้ตามเดิม กล้องรอบคัน เวลาใช้งานโหมดกล้องนะครับ เสียงมันจะเบาลงให้ ตรงนี้สามารถตั้งเพิ่มได้นะครับ ว่า จะให้ ลดน้อยแค่ไหน นี่นะครับ ถ้าเราอยากให้เสียงดังขึ้นเวลาตอนที่เรา เล่นเพลงขณะเข้าเกียร์ถอย อันนี้ก็จะไม่ตัดเลยนะครับ นี่เสียงก็จะลดลงไปครับ โอเค ฟังก์ชันพื้นฐานก็จะมีแบบนี้ครับ USB นะครับ วิทยุ FM USB เพลง วิดีโอนะครับกับตรงนี้ก็จะเป็น Navigator ฟังก์ชันพื้นฐานปรับบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลยนะครับ เราเซตไว้ให้หมดแล้ว หน้าตาแอปพลิเคชันต่างๆที่เราลงไว้ให้นะฮะ ตรงนี้ก็เปลี่ยนสีพื้นหลังได้ นี่นะครับ Equalizer มีทั้งเป็น DST Digital Surround นะครับ DST มี Hi-Fi DSP มี DTS ให้นะครับ ปรับ Equalizer ได้ตามหลากหลายรูปแบบที่เขาติดตั้งมาให้เลย หรือสามารถดูปรับตั้งเองก็ได้แบบนี้นะครับ 48 แบนด์ เราสามารถปรับ Equal ได้ละเอียดขึ้น มีการ delay ของเสียงนะครับ ปรับค่าการ delay ของเสียงได้ โอเค วิทยุไทยแลนด์การใช้งานนะครับ ตัวนี้ทำได้ 2 ระบบทั้ง Hotspot มือถือแชร์ Hotspot ไปหรือใส่ซิม นะครับสล็อตใส่ซิมเราก็ไว้ในเกะให้แบบนี้แล้วก็เอาซิมมาใส่ นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ซิมใส่ได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องแชร์ Hotspot จอตัวนี้เป็น OLED นะครับ สีสันมันจะสด สีสันมันจะสดมากนะครับ ถ้าเทียบกับ IPS แล้วสีตัวนี้จะสดกว่า เสียงดีขึ้นนะครับ ปรับปีควอเอาคลาสสิก แจ๊ส อยากลดเบสลงนะครับ ก็ ลดตรงนี้ลงมา เสียงเบสก็จะลดน้อยลงนะครับ ปรับดีเลย์ของเสียงก็มิติเสียงก็จะเปลี่ยนไป พวกนี้ปรับที่จะเป็นระบบ DTS 5.1 ก็ให้รายละเอียดเสียงที่ดีขึ้นนะครับ โอเค เราจะปิดแอปที่เปิดอยู่วิทยุไทยแลนด์นะครับ ปิดแอปก็กดตัวสี่เหลี่ยมครับ แล้วก็ปัดทิ้งไปครับ เราอยากปิดแอปไหนก็ปัดทิ้งไปครับแบบนี้ หน้าจอขนาด 10 นิ้วนะครับ นี่ล้างทั้งหมด โอเคฟังก์ชันต่อมาก็ ดูทีวีออนไลน์นะครับ ดูบอล ดูสดต่างๆ ดิจิตอลทีวี GMM 25ช่องวัน
น้องคนนี้บ้างไหม
คือบอกว่า
นี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ
<laughs> ใช่ จะบอกว่า ไหว้พระแล้วก็นั่งสมาธิไปเพราะว่าแค่เราขึ้นไปยืนบนเวทีมันแค่แบบแค่ไปยืนเฉยๆยังไม่มีคนดูเราก็รู้สึกว่า ขนลุกมันขน
โมโนครับ ก็เป็นดิจิตอลทีวีที่เราดูกันปกติเนี่ยแหละครับ ดูรายการบอล ฟรีนะครับ หรือรายการช่องกีฬาอื่นๆ ดูฟรีหมดเลย
ได้ครับโอ้โห
นะฮะ ช่องการ์ตูน นี่ก็มีหลากหลาย ช่องหนัง Movie TV AXN Blue Series ต่างๆนี่ Los Angeles 9นะฮะ NCIS โมโนพัทก็มี
ที่เรื่องมีมิสดาราที่เล่น
มีจุกมี LINE TV ดูย้อนหลังรายการสด รายการที่เราไม่ได้พลาดดูไปดูครับ เวลาที่เราดูย้อนหลังรายการต่างๆนะครับที่เราพลาดไป ไม่ได้ดูก็ยุคนี้นะครับก็โชคดี เราสามารถดูย้อนหลังได้ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่จบเลยครับ หมดกันครับดูย้อนหลังไม่ได้เลย วาสนารักน้องสา นางเล่นบทร้ายได้แบบเข้าถึงอารมณ์จริงๆ โอเค ยูฟิก ก็ตัวดูสดดูหนังได้ครับ ก็เป็นช่องทีวีนะครับดูละครอันนี้ด้วยดูหนัง เรื่องนะฮะ จอเพดาน นี่ภาพก็ออกเช่นกันนะครับเดี๋ยวผมไปนั่งข้างหลังให้ดูนะฮะ นี่ดูพร้อมกันนะครับจอหน้านะครับหน้ากากเปลี่ยนหน้ากากใหม่เลยนะครับไม่ใช่กรอบเดิม ก็จะถอดหน้ากากเดิมแบบนี้ออกนะครับแล้วก็ย้ายชุด control แอร์ช่องแอร์ไปไว้ที่หน้ากากใหม่ทั้งหมดเลย โอเค กล้องรอบคันก็ใช้งานได้ครบตามเดิมทุกอย่างครับ กดพิง YouTube แอปพลิเคชันที่นิยมมากผมก็จะลงเป็น YouTube ตัวที่ไม่มีโฆษณาให้เลย ค้นหาด้วยคำสั่งเสียงได้นะครับ I can see your voice มันก็จะค้นหาให้แบบนี้ ชิงร้อยชิงล้าน นะครับแบบนี้เลย ดูชัดเต็มตาเลยนะครับ10 นิ้วสวยงาม
คุณรู้จักโรสใน
หรือเราจะนำทางนะครับ ก็เป็นเปิดตัวนี้นำทางด้วย Google Map ไปเซ็นทรัลเวสเกต แอปพลิเคชันก็จะนำทางเราไปยังจุดหมายที่เราต้องการไปได้เลย กด Home ครับ ย่อเป็นจอเล็กเราก็ไปเปิด YouTube แบบนี้ มันก็จะเป็นเล่น YouTube จอใหญ่
ในเรื่องไททานิกดีแค่ไหน
นะฮะ นำทางเป็นจอเล็กแบบนี้ก็
น่ารัก
ทำให้สะดวกในการใช้งานมากขึ้นนะฮะ
หัวเราะง่าย และที่สำคัญ
กว่าการแบ่ง2จอ
แซ่บเวอร์
ก็ขอบคุณน้องงามครับแล้วแฟนด้วยนะครับมาติดตั้งที่หน้าร้านที่พุทธมณฑลสาย 4 นะครับ ตัวนี้เป็น Android 8 core CPU Snapdragon นะครับ
แต่เหตุการณ์กลับวุ่นวายเพราะสร้อยเส้นเดียว
เป็น CPU ที่ชั้นนำของโลกเลย นะครับ RAM 4 ROM 64 หน้าจอ Panel เป็น OLED Touchscreen นะครับ OLED Panel Display จอกระจก 2.5D กันรอย การติดตั้งไม่มีการต่อสายนะครับ USB ใช้ตำแหน่งเดิมได้เลยนะครับ ไม่ต้องมี USB เพิ่มตรงไหนทั้งสิ้นนะครับใช้ของเดิมได้เลย
อุ้ยนี่เรื่องยาวเลยเนี่ย อันนี้กูต้องใส่ชุดประดาน้ำอีกทีเนี่ย
control พวงมาลัยระบบ CAN bus ต่างๆก็ใช้ได้ตามปกติ
สร้อยเส้นนี้จะตกเป็นของใคร
ผมเปลี่ยน track ก่อน
พวกแกสาม
กดเปลี่ยนได้ไหมครับกดเปลี่ยน track ได้
รายการต่อไปนี้
กดย้อนหลังได้แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเซตให้เป็น
รายการต่อไปนี้
mute เสียงปิดเสียงไว้
ไว ช่องวัน 31 เซนเอนเตอร์เทนเมนต์ภูมิใจเสนอ
สนใจติดตั้งนะครับติดต่อน้าเอกครับ
บริษัทหา
081 987 6286 ครับ Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ เข้าไปดูติดตามในผลงานได้ในช่อง Channel YouTube ได้เลยนะครับขอบคุณครับ